สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะมาติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวันกับผมริวล้อเอเคยังอีก ส่วนวันนี้ฮะ มากันกับเรื่องตำนานชิคาโกฮะ ของหนุ่มที่ลักลอบพาเอา RPG เข้าไปใน <laughs> ชิคาโกแล้วตัดสินใจถ่ายรูปลงในอินสตาแกรมซึ่งช่วงนั้นก็โด่งดังมาก อย่าง Rondo Numba9 ฮะ และนอกจากนั้นเพื่อนสนิทของ Chief Keef Cdai ฮะ สมาชิกของแก๊งของเฟรโดซันตาน่านะ ก็ถูกจับติดคุกไป 40 ปีฮะ หลังจากคดีนี้ ซึ่งผมสามารถเรียกได้ว่าเป็นคดีจุดจบ ของ drill ชิคาโกได้เลยนะ เพราะว่า 2 คนนี้เนี่ยควรจะเป็นรุ่นใหม่ที่ขึ้นมานำพาชิคาโกให้มีหน้ามีตาต่อไปจากรุ่นของ Chief Keef และคนอื่นๆฮะ แต่ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2014 ก็มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น เมื่อ Cdai คอนนี่เออร์ลี่และ Rondonumba9 คลินเมซี่ฮะ ได้ไปฆ่าคนตาย และถูกศาลตัดสินจำคุกกว่า 40 ปี เรื่องราวจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฮะ ไปเติมพลังก่อนดีกว่า คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงปี 2012-2013 เนี่ย drill ชิคาโกเนี่ยดังมาก ๆ เลย มีทั้ง Chief Keef Fredo Santana SD Lil Durk Lil Reese 600 Breezy LA Capone แล้วก็ใครอีกมากมายเลยฮะ และหลาย ๆ คนเนี่ยก็ได้เห็นความโด่งดังของ Chief Keef ใช่ไหม แล้วก็กำลังรอกันอยู่ว่าใครเนี่ยจะเป็นคนนำพา Chicago Drill เนี่ยให้มันดังขึ้นไปอีก เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพูดตรง ๆ นะฮะ Chief Keef เนี่ยก็เริ่มแผ่วแล้ว แต่ไงก็ตามฮะ ก็มีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผมพูดไปนะ แล้วก็หลาย ๆ คนที่ดังมาจนถึงตอนนี้นะ และในช่วงนั้นเองก็มีแรปเปอร์คนหนึ่งผุดขึ้นมา ที่ชื่อว่า Rondonumba9 ฮะ Rondonumba9 เนี่ยเป็นแรปเปอร์สไตล์ที่เรียกได้ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยพูดว่าเทคาชิ 6ix9ine ไปก๊อปปี้เขาเว้ย และเทคาชิ 6ix9ine เนี่ยก็ได้ออกมาบอกจริง ๆ นะว่าเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจการแรปมาจาก Rondonumba9 ที่จะมีการแรปที่แบบว่าตะโกนตะโกนเสียงแหบๆแล้วก็พูดเรื่องบ้าๆบอๆนะฮะ จนเทคาชิ 6ix9ine ได้สร้างเพลงทำเพลงเพลงหนึ่งที่มีชื่อว่า Rondo dedicate ให้กับ Rondonumba9 เนี่ยแหละเว้ย เพราะว่าเขาเนี่ยชอบ Rondonumba9 จริง ๆ แล้วก็ Cdai ฮะ เพื่อนสนิทของ Chief Keef สองคนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกของแก๊ง 600 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้ 600 แก๊งยิ่งใหญ่มาก ซึ่งเป็นแก๊งเก่าของ Chief Keef เหมือนกัน แตกลงไป พังกระจายลงไป และอนาคตของชิคาโกก็จบลงไป เมื่อในวันหนึ่งฮะ Rondo Numba9 Cdai Tay 600 D Rose ได้ไปปาร์ตี้ที่ปาร์ตี้หนึ่งแถวบ้านของเขาในชิคาโกพร้อมกับสาวๆ ที่สาวๆ แก๊งเนี้ยมีชื่อแก๊งด้วยนะ เป็นสาวๆ แก๊งโหดในชิคาโกฮะ แต่ผมเนี่ยก็จะขอไม่พูดชื่อไว้ในที่นี้ดีกว่า อย่างไรก็ตามฮะในระหว่างปาร์ตี้เท600เนี่ยบอกว่ามีแก๊งอีกแก๊งหนึ่งเนี่ยแม่งชอบมองหน้า แต่เขาก็ไม่รู้ตั้งแต่เขาเนี่ยได้เดินเข้าไปในงานแล้ว และด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยไม่อยากมีเรื่องอะไรมากมายฮะ Rondo Numba9 เนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะกลับไปจากที่งานปาร์ตี้ก่อนเนาะ แล้วหลังจากกลับไปจากงานปาร์ตี้ก็เกิดเรื่องขึ้นฮะ เรื่องก็เกิดขึ้นหลังจากที่ดีเจเนี่ยได้เปิดเพลงเพลงหนึ่งที่สาวๆของฝั่งแก๊งตรงข้ามเนี่ยไม่ชอบ ทั้งสองฝั่งก็ได้มีปากเสียงกัน จนกระทั่งฝั่งตรงข้ามฮะตัดสินใจหยิบปืนออกมายิงขึ้นไป บนฟ้า งานนี้เนี่ยก็ทำให้งานปาร์ตี้นั้นเริ่มชุลมุนชุลเก และเท600คนที่ยังเหลืออยู่ในแก๊งปาร์ตี้กับสาวๆเนี่ยฮะก็ได้โทรไปบอกกับ Rondo Numba9 นะว่าเนี่ยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นถ้าจะเรื่องใหญ่แล้ว และทีนี้ทั้งสองแก๊งเนี่ยก็ได้ไปสมทบไปเจอกันที่ร้านเวนดี้ซะเป็นร้านเบอร์เกอร์แห่งหนึ่งของอเมริกานะและในการรวมกันนั้นเนี่ยก็เกิดสิ่งที่เหมือนจะเรียกได้ว่า random ขึ้นนะเพราะดีโรสได้ขับรถสีแดงมาจอด และ Rondo Numba9 กับ cdai ฮะก็ได้ตัดสินใจขึ้นไปในรถนั้น 3 คนเพื่อออกลาดตระเวนไล่หาไอ้คนที่มันยิงปืนขึ้นไปบนฟ้า ทั้ง3เนี่ยได้ขับรถไปจนได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งฮะได้นั่งอยู่ในรถคนเดียว ชายคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าจาวานบอยฮะ ด้วยความน่าสงสัย Rondo Numba9 แล้วก็ cdai ฮะก็เลยได้ตัดสินใจลงมาจากรถก่อนที่จะไปถามว่าเฮ้ยมึงมานั่งทำอะไรอยู่วะ คนเดียวตี 4ตี 5แล้ว และก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะได้ตอบฮะ Rondo Numba9 กับ cdai ก็ได้รัวกระสุนใส่บอยฮะจนที่เจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะ และหารู้ไหมฮะว่าบอยเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย จริงๆแล้วเขาเป็นแค่ Uber เป็นแค่แท็กซี่ ที่มีคนจ้างมาและเขาเนี่ยก็แค่ขับรถมารอให้ผู้โดยสารของเขาเนี่ยลงมาจากห้องพักเฉยๆแค่นั้นเองฮะด้วยความซวย Rondo Numba9 และ cdai ก็ต้องหนีไปกบดานแหละฮะและตำรวจเนี่ยก็ได้ทำการล่าหาตัวทั้งสองคนนี้อยู่เป็นเวลาหลายวันเลยฮะก่อนที่จะได้จับทั้งคู่ไปในเดือนพฤษภาคมปี 2014 และหลังจากที่ทั้งคู่ได้โดนจับฮะแน่นอนเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นก็คือการล่าแม่มดฮะเป็นไปไม่ได้ในความคิดของเขาทั้งคู่ที่เขาจะต้องโดนจับมันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะว่า cdai เนี่ยครับไปกบดานตัวอยู่ที่บ้านของชีฟคีฟแมนชั่นของคีฟคีฟที่ LA ส่วน Rondo Numba9 เนี่ยก็กลับไปอยู่ที่บ้านปกติ แล้วถ้าไม่มีใครพูดใครมันจะไปรู้ ทีนี้อินเทอร์เน็ตแตกเลยฮะอินเทอร์เน็ตแตกเพราะทุกคนเนี่ยออกมาสร้างความสงสัยมากมายก่ายกองว่าใครว่าแม่งเป็นคนพูดใครแม่งเป็น rat ใครไปบอกตำรวจกันแน่เพราะหลังจากที่สองคนนี้โดนจับฮะคนอื่นก็โดนเรียกเข้าไปสอบสวนเนี่ยเต็มไปหมดเลย และในเหตุการณ์นี้ฮะก็ทำให้แก๊ง 600 เนี่ย แม่งแตก ซึ่งก็ทำให้คนอื่นในแก๊งเนี่ยก็ได้ด่าคนนู้นคนนี้ว่าไอเนี่ย rat ไอเนี่ย rat ซึ่งณตอนนั้นฮะทุกคนชี้เป้าไปที่เท600ฮะว่าเท600เนี่ยเป็นคนไปบอกตำรวจอะไรสักอย่าง ที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องโดนจับไป เท600ก็ได้ออกมาพูดไว้ฮะในรายการหลายรายการเลยว่าเขาเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย แล้วเรื่องราวนี้ก็ดำเนินไปถึง 2 ปีนะ Rondo Numba9 กับ cdai เนี่ย ถูกติดคุกอยู่ 2 ปี กว่าที่ทางผู้พิพากษาเนี่ยจะสรุปคดีได้นะฮะ และในการสรุปคดีนั้นเอง ก็ได้ถูกเผยความจริงมาทั้งหมดว่า ในคืนนั้นหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้ยิงบอยเสียชีวิตแล้วเนี่ย cdai ฮะทำโทรศัพท์มือถือส่วนตัว ตกอยู่กลางพื้น ข้างๆรถ ซึ่งตำรวจไปเจอฮะ และหลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้ไปสืบมาแล้ว ก็ได้ไปเจอกล้องวงจรปิดอยู่ที่เสาไฟข้างๆรถ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าแม่งคือ Rondo Numba9 แล้วก็ cdai ข้อที่3ฮะ จำได้ไหมผมบอกว่า มีสาวๆแก๊ง600อยู่ที่นั่นด้วย สาวๆทั้ง 3 คนที่อยู่ในเรื่องฮะ เล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟังหมดเลย และสุดท้ายข้อ 4 ซึ่งเป็นหลักฐานมัดตัวทั้งคู่ ก็คือรอยนิ้วมือของทั้งคู่ฮะแม่งอยู่ตรงแถวแถวกระจกรถอะของบอยทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยฮะที่ตำรวจเนี่ยจะตัดสินใจให้ cdai และ Rondo Numba9 ติดคุกเป็นจำนวน 37 และ 38 ปีตามลำดับ โดยที่หลังจากที่เรื่องนี้เกิดขึ้นฮะ ก็ยังไม่มีใครเชื่ออยู่ดีว่าเท600ไม่ได้พูด ตอนนั้นเนี่ย 600 Breezy แล้วก็ E-Day E-Day เนี่ยไม่ใช่ cdai สมาชิกของแก๊ง 600 เหมือนกันเนี่ย ได้ออกมาแฉเอกสาร ที่เป็นชื่อของเท600ให้การกับตำรวจไว้ทุกอย่าง เรื่องนี้ก็เหมือนเดิมฮะ เหมือนจะทำให้ในแก๊งเนี่ย ทุกคนมีปัญหา แล้วก็ ออกล่าแม่มดนะ ว่าสรุปมันยังไงกันแน่ ซึ่งถึงแม้ว่าทุกคนจะชี้เป้าไปที่เท600เนี่ย ตอนนี้ในแก๊งเนี่ย มันก็เริ่มจะ ไม่ค่อยมีอะไรเหลืออยู่แล้ว เพราะทุกคนเนี่ยเริ่มมองหน้ากันไม่ติดฮะ นี่มันอะไรยังไงกันแน่วะ เพื่อนเราก็โดนไปคนละ 30-40 ปี ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าใครไม่รู้นะฮะ แก๊งนี้เนี่ย ทางชิคาโกเนี่ยเขาจะมีตัวฉายแสงอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขามีชื่อว่า LA Capone ฮะ LA Capone นะเป็นเด็กที่โตมาในชิคาโกและเป็นเพื่อนกับ Rondo Numba9 แต่ก็ถูกยิงตายไป เพราะฉะนั้นหนึ่งในความหวังของชิคาโกก็ตายไปซะแล้ว ทีนี้เนี่ย Rondo Numba9 ก็โดนจับ cdai เพื่อนสนิทของชีฟคีฟเสือกโดนจับอีก ด้วยความที่มีปัญหากันมากมาย ก็เสือกไปตีกับ Chief Keef แก๊ง 300 กับ 600 ก็เริ่มจะแตกกัน และแล้ว หลังจากนั้นได้ไม่นานฮะ จุดแตกหักก็ได้มาถึง เมื่อเราได้รู้ความจริงว่า 600 Breezy กับ E-Day จดหมายที่แม่งเอาออกมาว่า T600 เป็นคนทำเนี่ย มันเป็นจดหมายปลอมฮะอีสองคนนี้ทำจดหมายปลอมเพื่ออะไรก็ไม่รู้เว้ย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้ววินาทีนี้ฮะที่ความจริงโผล่ออกมาเนี่ย เรียกได้ว่าแก๊งแม่ง ล่มสลาย คนใน YouTube คนที่ติดตามตามโลกโซเชียลเนี่ย แม่งก็ไม่เหลือความเชื่อถืออยู่เลย Lil Durk เขาดังที่สุด เขาก็พยายามจะปลีกตัวออกมา ถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อ 600 อยู่ก็เถอะ คนที่เหลือในแก๊ง ก็เริ่มจะแตกกันไป เพราะในใจเนี่ย ก็ยัง ติดอยู่ว่าอีเท600เนี่ยแม่งพูดจริง ๆ แล้วมันก็จะมีคนส่วนหนึ่งในแก๊งเนี่ยว่าที่มั่นใจว่าก็มันไม่ได้ทำก็ตำรวจก็บอก ก็จดหมายก็ไม่ได้บอก จดหมายก็เขียนอยู่ว่ามันไม่ได้ทำ นี่แหละฮะ ผมเรียกได้ว่ามันเป็นจุดที่ทำให้แก๊ง 600 และ รุ่นใหม่ของ Chicago Drill เนี่ย แตกสลายกันไปเลยนะ เท่านั้นไม่พอฮะ การแตกสลายนี้เนี่ย ได้เชื่อมโยงไปถึงแก๊ง Chief Keef ด้วย เพราะ Chief Keef กับ Lil Durk ก็ตีกัน งานนี้ก็ทำให้ทุกอย่างพังทลายไปหมดเลยจริงๆฮะเพราะ Chief Keef หลังจากนั้นก็แผ่ว เฟรโดก็ตาย เคโปก็ตาย ทุกอย่างใน scene ของชิคาโกเนี่ย ก็ดูจะจางหายไป โดยที่ทุกวันนี้ ก็ไม่เคยกลับมาได้เหมือนเดิมอีกเลย เพื่อนๆก็ลองคิดดูฮะ สำหรับเรื่องที่ผมพูดไปเนี่ยมีหลายมุมมากเลยนะ การทำอะไรผิดพลาดการตัดสินใจของผิดพลาดของ Rondonumba9 และ cdai ซึ่งตอนนั้น rondo อายุแค่ 19 เองเว้ย cdai อายุ 21 ติดคุกรอลงคดี 2 ปี และสรุปมาว่าติดคุกกันอีก 38 ถึง 40 ปี งานนี้เนี่ยกว่าจะได้ออกมาจากคุก 60 กว่านะฮะ จบแล้วอาชีพจบทุกอย่างแล้ว อย่างที่สอง ใครเป็น snitch เรื่องนี้นี่แม่งทำแก๊งแตกเลยนะ ทั้งที่ความจริงเท600ไม่ได้ทำฮะ แต่ทุกคนเนี่ยพยายามจะหาแพะ เพราะอย่างที่ผมบอกฮะ ด้วยความแก๊งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่สองคนนี้จะติดคุก ถ้าใครไม่ได้พูด ก็ถ้ามึงไม่ได้พูด แล้วทำไมกูจะไม่รอดถูกไหมล่ะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกฮะ มีหลายแง่หลายมุมให้เรามองในเรื่องนี้ เพื่อนๆคิดยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย นี่แหละฮะ จุดจบของ Chicago Drill เราเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.